วิธี Reset Password วิธีการ Reset Password สำหรับผู้ใช้บริการ TOT iptv ในกรณีที่ลืม password เดิม คุณจะต้องเตรียม รหัสผู้ใช้งาน โดยกดเข้าไอคอน ดูทีวี แล้วเลือก บัญชีของฉัน รหัสผู้ใช้งานจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ และหมายเลข เอ็ม ซี ไอ ดี เอส ที่อยู่ด้านข้างแพ็กเกจ TOT iptv จากนั้นให้เข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ไอ พี ที วี ดอท คอม แล้วเลือกไอคอน Profile แล้วเลือก ลืมรหัสผ่าน ทำการกรอกรหัสผู้ใช้งานและหมายเลข เอ็ม ซี ไอ ดี เอส ที่เตรียมไว้แล้วกดส่ง ให้รอสักครู่ ระบบจะให้สร้างรหัสผ่านใหม่ ให้คุณกรอกรหัสผ่านที่ต้องการสองครั้ง รหัสผ่านจะต้องประกอบด้วยตัวเลขและตัวอักษร และจะต้องมีความยาวอย่างน้อย หก หลัก แล้วกดยืนยัน ระบบจะทำการส่งรหัสผ่านใหม่เข้าสู่ระบบ เมื่อมีข้อความแจ้งว่าดำเนินการสำเร็จ จากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบทันที แล้วเริ่มต้นเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านที่สร้างขึ้นใหม่ และสามารถรับชมรายการต่างๆได้ทันที